มาครับ จุดบั้งไฟครับ หุ่นเด้อ ไปละสามสองหนึ่งไป สามสองหนึ่งไปครับ เผาแล้ว โอ้ โอ้ไปแล้วผู้ ไหนอะหาย นู่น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  ไปนู่นแล้ว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ หาย นู่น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  เห็นอยู่ เห็นไหม
ไม่เห็น
เงาปึ๊บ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 อยู่น่ะ
อยู่ไหนอะคะ
เบา
ไม่เห็น
พอดียังไปอยู่นั่นน่ะยังไปอยู่นู่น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 ไปนู่นแล้ว โอ้ยสู่กล้องกล้องไม่ทันถ่ายนู่นยังไปอยู่นู่นนู่นนู่น นู่น เข่าคอแล้ว เข่าคอแล้วครับเข่าคอ ปึ๊บหนึ่ง เบา อ่ะตอนนี้หนึ่งนาทีแล้วหนึ่งนาทีครึ่งแล้ว เฮ้ย โอ้ที่เด็ดขนาดบ้างเนี่ย โอ้ปวดคออ่ะฟังแผนกจับเวลากระจับอยู่เลยครับผู้ครับเห็นอยู่ครับเบาอยู่ครับ ผู้ซุ่มครับเหลี่ยมมับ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 เบาๆอยู่ผู้